มาดูวัตถุดิบกันนะครับ จะมีเครื่องในไก่ครับ มีกระเทียมครับ มีต้นหอมครับ พริกแดงจินดาฮะ แล้วก็มีกระหล่ำครับ พวกนี้จะหั่นไว้หมดแล้วนะฮะ ก่อนอื่นผมจะลวกเครื่องในไก่ก่อนนะครับ เนี่ยเพื่อล้างเลือดแล้วก็สิ่งสกปรกมันออกให้หมดนะฮะ แล้วก็เวลาผัดเนี่ยจะสุกง่ายเลยนะ เพราะเครื่องในไก่บางทีมันจะสุกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อนก็ตามด้วยกระเทียมครับ คราวนี้เราก็ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่นะฮะ ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ผัดฮะ พวกนี้ให้มันออกรสชาติเค็มเล็กๆ หวานนิดๆนะฮะ นี่ครับ ชิมรสชาติได้เลยนะ ว่าขาดตรงไหนหรือเปล่านะฮะ ขาดรสใดรสหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีเลยฮะ คราวนี้ก็ผัดกะหล่ำปีให้เกือบๆสุกเลยนะฮะ ประมาณสัก 95% นะครับ ถ้าตอนนี้ใช้ไฟแรงเลยนะฮะ ที่ผมขอเพิ่มน้ำเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ คราวนี้ก็ผัดให้กะหล่ำสุกนะฮะ นี่ครับเมนูง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ประหยัดงบด้วยครับอันนี้ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ พอกะหล่ำเริ่มสลดนะฮะ เริ่มเปลี่ยนสีเล็กๆก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลยตักเสิร์ฟครับ ขอบคุณครับ